กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาสและก็วันเสาร์เมาท์มีมนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะตัดต่อเทคอะไรใส่ลงไปนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ทันจะมีเทคโผล่ขึ้นมา แต่ช้าก่อนเพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ซึ่งรุ่นที่ผมใส่ก็เป็นรุ่น Zero ขาแว่นมันบางมาก หมดปัญหาฟันฟานมาหักขาแว่น มันเป็นแว่นกรองแสงที่ช่วยรักษาตาเราจากแสงสีฟ้านั่นเอง ช่วยถนอมสายตาด้วย ใช้โค้ดชีวัตลด 100 บาท ลิงก์อยู่ข้างล่างนะ 90% แม่งไม่ทันแน่นอน ก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านนี้ครับส่งมีมาร่วมสนุกกันนั่นเอง อาทิตย์นี้จะเป็นยังไงไป น้องอเล็กซานเดอร์นะครับ ถ้าเครื่องนี้มีที่ไทยคดีจะเกิดขึ้นอีกมากมาย เครื่องอะไรก่อน เดี๋ยวน้องอเล็กซานเดอร์มันดูได้หรือเปล่า
นี่คือเครื่องทรมานนักโทษหญิงสมัยโบราณที่ติดอันดับความโหดร้ายมากที่สุด
และความคิดเห็นของสาวไทยเมื่อเห็นเจ้าเครื่องนี้
เราสามารถเด้งสู้กับเครื่องนี้ได้ไหมคะ ทำผิดอะไรคะถึงจะได้นั่งเครื่องนี้ป้าข้างบ้านถาม ตะกร้าสินค้าอยู่ตรงไหนคะ เพื่อนฝากถาม มีขนาดให้เลือกไหมคะ แถวมีด้านหลังมีไหมคะ เพื่อนฝากถามว่าปกติผู้คุมใช้ความเร็วในการหมุนเท่าไหร่คะ เราจะมี โอกาสนำเครื่องนี้กลับมาทรมานได้อีกไหมคะ
What the
เพื่อนถามว่าสามารถไปนั่งเครื่องนี้ได้ที่ไหนคะ ผู้ชายสามารถนั่งได้ไหมคะ
ไอ้ผู้หญิงอะคุณเข้าใจ ผู้ชายสามารถนั่งได้ไหมครับ
คดีจะเกิดขึ้นอีกมากมาย
คดีอะไรจะเกิดขึ้นก่อน ไส้แตกตายเหรอหรือยังไง น้องลูกอมคำตันนะครับส่งที่ดอดๆช่างมันดีครับ เยี่ยมน้องไม่รู้พี่ก็ไม่รู้นะครับ โอเคผมเดาออกแล้วว่ามัน ไม่ใช่ นั่นแหละ เป็นอย่างที่คิด วันเสาร์เมามีมอย่าหาทำไม่เช่นนั้น The correct way to eat a pizza วิธีกินพิซซ่าที่ถูกต้องโอ้โหแล้วเพลงแม่งยังดัง โอเคผมรู้ละ เปียะ ไม่ได้แดก ตอนสุดท้ายไม่ได้แดกผมชินแล้วขอออกหน่อยนะพี่ชีวอนไปอยู่วันพุธอ่าฮะแช่งตัวเองอีกแล้ว
Trời đất ơi, tự nhiên cái tôi tỉnh lại liền luôn, tự nhiên tôi hết hồn rồi. Thôi thôi, trời ơi, thôi thôi, thôi tôi sợ lắm, thôi tôi không quay lại, thôi làm đi tôi không biết.
แล้วไม่รู้สึกตัวด้วยนะ ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่คนที่ดูเรื่องนี้แล้วจะเก็ต เรื่องอะไรก่อนเถอะ ผมสีม่วงเรื่องอะไร ไอดอลเหรอ ใช่ชัดเจน โอเคผมดู
ドーム公演おめでとう。
จบ <laughs> เรื่องนี้มันจบตั้งแต่แรกเลยเฮ้ย โอเคคนไม่ดูจะไม่ get เพราะฉะนั้นไม่ใช่ spoil นะครับ ถ้าคุณถามแฟนว่าจำทองที่คุณให้มาได้ไหมจงดูคลิปนี้ให้ดีๆ ส่งครั้งที่เท่าไหร่ไม่เคยจำเยี่ยม โอเคมันเคยมีมาแล้วผมรู้แล้วล่ะว่าคืออะไรอ่ะดู
ฮัลโหลเต็ง เต็งจำได้ไหมทองที่ว่าเต็งซื้อให้เขาวันเกิดน่ะ ฮะ จำได้ไหมทองที่ว่าซื้อให้วันเกิดน่ะ
โอเคจำได้นะครับแล้วห้างทองมาอยู่ข้างหลัง
จำได้ใช่ไหม เออจำได้ก็ยีจำแล้ว
ก็ตามนั้นมันเป็นมีม พิมพ์แชทกันในเน็ตนะครับแล้วก็เหมือนลูกกับแม่มากกว่าแต่อันนี้ก็มาเป็นแฟนกันอะไรแบบนี้ขอออกครับครั้งที่สอง
大丈夫でしょ
<laughs>
弱いもん
อีกมีมาแล้วนะครับที่ต้องเคยดู อะไรสักอย่างมาก่อนมันถึงจะ get อันนี้ผม get ตั้งแต่จำเสียงได้แล้วล่ะ อย่าออกคลิปบ้างครับขอให้ได้ออกนะครับพี่ชิวาซึ ชื่อหัวข้อแคปชั่นนะครับเมื่อคุณแม่พาน้องคนเล็กมาเยี่ยมทหารใหม่ หนูขอแจมด้วยถ้าโคตรอย่างเป๊ะยังไงไปดู เนี่ยดูคดีเด็ดมากเกินไปอะเราอะ
เริ่ม
โอเค น้องทำไง นะน้องโอเคน้องท่านั้นแน่นอน
มีพี่เลี้ยงมีพี่เลี้ยงแสดงตัวอย่างให้ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเขาไปใช้ในทางที่ผิดๆนะ 5 ครั้ง
เออ เออเออ
อย่างได้อย่างชัดเจนมาก เริ่ม เลยยุบตัวลงไป
โคสุคนภาคได้ดีเนี่ยอย่าไปใช้ในทางที่ผิด ขอไปอยู่วันพุธก็ได้ครับแช่งตัวเองจังเลยอ่ะ ผม จะเป็นคนบอกเองนะว่าอยู่วันไหน
Photo?
รูปภาพ
Photo
ของคุณเหรอรูปภาพ
Oh, of me?
ได้
Photo.
อ๋อของฉันเหรอ
Oh, for what?
เพื่ออะไร
Oh, for what? Oh no.
เพื่ออะไร มันจะมีเครื่องดื่มบางชนิดนะครับที่แบบว่าต้องเขย่าขวดก่อนดื่มอะไรแบบนี้ แบบว่าเซฟภาพไว้ดูแล้วก็เขย่าขวดก่อนดื่มอะไรแบบนี้ กูแถยังไงให้ดูดีว่ากูไม่สามารถแถได้เลย ครั้งแรกครับไอ้ชีสวาวโอ้โหไม่ใช่ Zhevass ด้วยนะชีสวาว เอา โค้ก versus เป๊ปซี่หรือเปล่า ผมว่าผม ชัดเจนผมจำได้ แล้วที่เขาเลอไม่ใช่เพราะเป๊ปซี่ด้วยนะไม่ใช่เพราะน้ำอัดลมนะเขากลืนอากาศลงไปเนี่ยอึบอึบอึบ แล้วก็เลอ แทนที่ผมจะโฟกัสว่าเขาเลอแล้ววัววิ่งเข้ามาหาเนี่ยผมดันโฟกัสว่าเขาเลอได้ยังไง โอเคมีมเก่ามากขอออกครับดูให้จบครับทำไม
นิ้วไหนเป็นนิ้วที่รันทดที่สุดถ้าพูดถึงนิ้วที่รันทดที่สุดก็ต้องเป็นกูเนี่ยแหละทั้งอ้วนทั้งสั้นแถมยังรับภาระหนักสุดเวลาเล่นเกมหรือแชทด้วยน่าเห็นใจมึงนะโป้งแต่กูนะสิอยากจะรู้กูผิดอะไรเวลาคนจะด่ากันทำไมต้องชูกูด้วย
ทำไม
กูยืนคนเดียวมันก็เขินนะ อย่างน้อยมึงก็ยังถูกชูไอ้กลางชีวิตกูอะรันทดกว่ามึงเยอะเพราะกูอะเป็นนิ้วที่อ่อนแออ่อนแอยังไงวะมึงลองให้คนดูชูนิ้วกูนิ้วเดียวดิชูยังไงก็ชูไม่สุดไม่รู้มันเป็นห่าอะไร
ได้อยู่นะ
เป็นนิ้วเดียวที่ชูสุดไม่ได้เหรอเนี่ย
ได้นะ
ทุกคนนิ้วกูอะเป็นนิ้วที่รันทดที่สุดแล้วทั้งเล็กทั้งผอมแล้วมันทำไมวะมึงลองนึกถึงตอนแคะขี้มูกดิ ใครเป็นคนแคะ กูคนเดียวเลย
นี่นะ
มึงลองคิดถึงหัวใจกูสิ จริงด้วยนิ้วก้อย
แล้วมีอะไรพีคอีกไหม
ที่สุดแล้ว โธ่ไอ้ก้อยมึงก็แค่รูจมูกเองกูสอง
เดี๋ยวกูกาแล้ว ว่าแล้วมันต้องมีมีมแนวนี้ <laughs> เหมือนพี่โฆษกทหารบอกนะครับ เอาไปใช้ในทางที่ถูก ขอออกหน่อยครับพี่สิริผู้ชาย ฉายาใหม่กันแล้วสิริผู้ชายนะครับ ผมเป็นคนพูดเองนี่หว่า
Engineer
ถ้าใครเรียนไฟฟ้ามาจะรู้ว่ามันไม่ค่อยแปลกนะครับมันมีโอกาสเป็นได้ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่พี่ต้องดูให้จบ โอ้ย18 วิน้องชิวๆ
โคตรคือตอนนี้แม่งเอาไปหมดเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีคนบนเครื่องนะคะ
ครับขอดูดหีหน่อยครับ
มันมาตั้งแต่แคปชั่นแล้วอ่ะ มันมาตั้งแต่เทคที่อยู่ในคลิปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปรอฟังสำเนียงเอา สั้นๆ แต่คาดไม่ถึง ไปอยู่ one two three เฮ้ย มันมีเพลงนี้ด้วย เออ เพลงบิทนี่ไง แต่เกี่ยวอะไรกับคลิป ตึก มีมอย่างดาด ดาด ดาดคือแบบมีมมันทั่วไป ห้องน้ำ
Here's a kill zone. We want to make this our kill zone.
อ่ะ
What the hell? Stop and try to circle us. Then we'll get around here and then no, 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 no. What the dog doing? What the? Kill zone.
อะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ อีกสักอัน รถดับเฉยอ่ะฮะ
ส้มตำมาแล้วพี่ เบื่อส้มตำอยากแดกส้มตีน
อ้าว <laughs> โอเค อันนี้ได้อยู่ เยี่ยม อีกสัก กูจะพูดคำนี้อีกกี่รอบวะเนี่ย ขอออกครับ ส่งหลายครั้งมาก ไม่ได้ออกสักทีพี่แชมป์ว้าว อืม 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 เฮ้ย ประมาณว่าเชฟสอนเชฟใช่ไหมไม่สิเชฟสอนลูกศิษย์อะไรแบบนี้ โอเคนะครับ ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ bye สวัสดีครับ เย้